สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้ง Search นะครับใน Microsoft Edge นะครับ ให้เราเปิด Microsoft Edge ขึ้นมานะครับ จะสังเกตว่าเวลาเรา Search หน้าแรกนะครับ เราลอง Search คำว่าทดสอบดูนะครับ จะสังเกตว่า Search Engine เนี่ยมันจะเข้าเป็น Microsoft Bing นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นให้มัน search โดยใช้ Google Chrome ใช้ Google Search อย่างเงี้ยนะครับ ผมจะสอนวิธีทำนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงที่จุด 3 จุดด้านขวาบนนี้นะครับ พอกดเข้าไปนะครับ ให้เราเลือก Setting นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีเมนูด้านซ้ายนะครับ ให้เราเลือกคำว่า Privacy Search and Service นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเกือบล่างสุดเลยนะครับ ในหัวข้อ Service นี่นะครับ ให้เราหาคำว่า Address Bar and Search นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีคำว่า Search Engine Used in Address Bar อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็น Bing อยู่นะครับ เป็น Bing นะครับ ก็คือเป็น default Search ครั้งแรกปุ๊บจะขึ้นตัวนี้ ให้เรากดลูกศรเลื่อนลงมานะครับ คราวนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้เป็นอะไรนะครับ จะมี Yahoo Google นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น Google นะครับ เท่านี้นะครับ default search ของเรานะครับ เวลาเราเปิดโปรแกรม Microsoft Edge ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็น Search โดย Google แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดดูนะครับพอผมเปิด Edge เข้ามาใหม่นะครับ ผมลองพิมพ์คำว่าทดสอบใหม่นะครับ ผมก็ Enter จะสังเกตว่าตอนนี้มัน search โดยใช้ Google แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนการ Search Engine ในโปรแกรม Microsoft Edge นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ